สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอลสีเช่นเคยนะครับ วันนี้มี ไม้สวยๆราคาเบาๆมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ อาจจะเริ่มจากตู้นี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นพญามุจลินนะครับกำลังกัดสีนะไปที่ห้าสิบบาทครับ ราศีสิงห์นะครับต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะ เอาไปที่ หกสิบบาทนะครับอยู่ในกระถางห้านิ้วนะราศีสิงห์นะครับ ทรัพย์เจริญครับมีสองต้นในหนึ่งกระถางนะครับ ต้นหนึ่งป้ายดีต้นหนึ่งยังไม่ป้ายนะครับเอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับทรัพย์เจริญ อึ่งสยามครับอึ่งสยามเอาไปที่สี่สิบบาทนะครับไม้ลายสวยนะ ทรัพย์พนมครับทรัพย์พนมต้นนี้เอาไปที่ห้าสิบบาทครับ นี่ก็เป็น โวเคโนไซส์ ใหญ่ๆเลยนะไปตั้งแม่พันธุ์ได้เลยนะครับตัวนี้เอาไปที่แปดสิบบาทนะครับโวเคโน อันนี้ก็จะเป็นปักษาพนาวานนะครับต้นนี้เป็นต้นแยกหน่อนะ เอาไปที่ เอาไปที่หกสิบบาทแล้วกันครับปักษาไม้แยกหน่อนะครับไซส์ใหญ่ อันนี้เป็นไนมั่นปืนยาวนะครับต้นนี้เป็นต้นแยกหน่อนะเอาไปที่ แปดสิบบาทนะครับไนมั่นปืนยาวนะ นี่เป็นนางรักสดนะครับไซส์ใหญ่ๆมีสองต้นในหนึ่งกระถางนะครับต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับรากสด นี่ก็จะเป็นเหนือดวงไซส์แม่พันธุ์เลยนะครับเหนือดวงใกล้จะผ่าได้แล้วนะต้นนี้ เอาไปที่หนึ่งพันสองร้อยบาทครับเหนือดวง อันนี้เป็นมณีเมลีนะครับ มีหน่อแล้วนะเขามีหน่อมาแล้วนะ มณีเมลีอยู่ในกระถางแปดนิ้วนะครับต้นนี้เอาไปที่ห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็เป็น หนุมานคลองเมืองนะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยต้นนี้ก็เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทครับหนุมานคลองเมือง อันนี้ก็เป็น สีรามเทพนครนะครับกำลังกัดสีนะ ต้นนี้เอาไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสีรามเทพนคร อันนี้ก็จะเป็นพระนางสุจิตตานะครับนี่กัดลายมาแล้วนะต้นนี้ก็เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น อันนี้พิมานประกายดาวนะครับนี่ ตัวนี้ ป้ายมาสวยมากนะครับพิมานเอาไปที่ เอาไปที่ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วกันครับพิมานประกายดาวนะ ตัวนี้อยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่งนะครับไซส์ใหญ่ๆละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอครับ มณีมรกตครับต้นนี้เอาไปที่ห้าสิบบาทพอมณีมรกตอยู่ในกระถางห้านิ้วนะ ไซส์โตนะครับ มณีล้อมเพชรครับตัวนี้ก็อยู่ในกระถางห้านิ้วนะสวยๆเลย ตัวนี้เอาไปที่ เอาไปที่แปดสิบบาทพอครับมณีล้อมเพชร กัดสีสวยมาก ตัวนี้ก็เป็นเฮงหลายนะครับ เฮงหลายเหลือกระถางนี้กระถางเดียวนะเอาไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอครับเฮงหลาย ไม้ไม้จำนวนยังน้อยนะครับ อันนี้เป็นกระบี่นายร้อยครับกระบี่นายร้อยต้นนี้เอาไปที่หกสิบบาทนะครับอยู่ในกระถางห้านิ้วนะ นี่ครับ ดารานพรัตน์ครับป้ายมาสวยๆนะตัวนี้เอาไปที่แปดสิบบาทครับ อันนี้เป็นเจ้าขุนนะครับ เจ้าขุนต้นนี้เอาไปที่ ห้าสิบบาทพอเจ้าขุน อันนี้ก็นายทองเหม็นนะครับนายทองเหม็นเอาไปที่สี่สิบบาทครับ เดือนธันวาครับตัวนี้หน้าสวยๆเลยนะ เดือนธันวาตัวนี้เอาไปที่ หกสิบบาทนะครับเดือนธันวา หมอชาญยุทธครับตัวนี้เป็นไม้แยกหน่อนะ หมอที่ห้าสิบบาทพอครับหมอชาญยุทธ อันนี้เป็น หลวงตาเมืองนะครับ หลวงตาเมืองเอาไปที่ ห้าสิบบาทแล้วกันครับด่างสวยๆนะหลวงตาเมือง อันนี้ก็เป็นใบหอกม่วงนะครับ รายนี้แบ่งทำแบ่งแล้วกันเนาะโปรสงกรานต์เอาไปที่ ไปที่แปดสิบบาทนะครับใบหอกม่วงนะ จริงๆขายอยู่ สองร้อยสามร้อยเลยนะต้นนี้ โปรสงกรานต์ให้ครับ เดทินี่ครับเดทินี่เอาไปที่ห้าสิบบาท มณีมเอ้มณีล้อมเพชรนะครับต้นนี้เอาไปที่ ห้าสิบบาทพอครับด่างสวยๆเลย อันนี้เป็นทิวาราตรีแผงนะครับแผงด่างขาวนะทิวา ก็ไปที่ห้าสิบบาทครับ อันนี้เป็นลูกไม้มณีล้อมเพชรนะ ใบเขาจะยาวๆนะครับต้นนี้เอาไปที่ ห้าสิบบาทครับ อันนี้เป็นบัวหิมะนะครับบัวหิมะเอาไปที่สี่สิบบาทครับ ราศีมีนครับนี่ตัวนี้ด่างสวยๆหลอดใหม่มาด่างสวยเลยครับ ตัวนี้ก็ไปที่ห้าสิบบาทพอครับราศีมีน อันนี้เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้กัดเม็ดมาสวยๆนะตัวนี้ก็ไปที่สี่สิบบาทครับลูกไม้ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ใบกลมต้นนี้เป็นไม้เมล็ดเลยนะ เป็นไม้เมล็ดจากพวกเจ้าปอแก้วเจ้าวังเนี่ยนะครับ เขาป้ายมาออกจะ ม่วงหรือเปล่าไม่แน่ใจไปลุ้นได้เลยครับต้นนี้ไม้ใบกลมนะ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทพอครับลูกไม้เมล็ดนะ เผื่อโตมาสวยตั้งชื่อได้เลยนะครับตัวนี้ ไม้ป้ายด้วย เดี๋ยวไปดู ตัวอื่นกันนะ ของผมมีค่าส่งมาเหมาอยู่ที่ ห้าสิบบาทนะครับ รับกี่ต้นก็ จ่ายค่าส่งแค่ห้าสิบเนาะจะส่งให้วันพุธพรุ่งนี้นะครับวันพุธที่สิบเจ็ดนะ อันนี้เป็น เขียวเหนียวซับครับไม้อยู่กระถางห้านิ้วนะ เหลืองมาสวยๆเลยครับตัวนี้เอาไปที่ห้าร้อยบาทนะครับเขียวเหนียวซับ นี่ก็ลูกมณีล้อมเพชรนะเขาจะเป็นใบยาวๆนะครับ ต้นนี้อยู่ในกระถางห้านิ้วนะครับเป็นต้นแยกหน่อนะต้นนี้ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกมณีล้อมเพชรเหมือนกัน เป็นไม้ฝักเดียวกันนะครับต้นนี้เขาจะออกมาใบหอกนะครับ ตัวนี้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับใบหอกด่างสวยๆนะ อันนี้ลูกปีศาจแดงนะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยไซส์ กระถางห้านิ้วครึ่งนะ ล้นๆแล้วนะครับตัวนี้เอาไปที่ หนึ่งร้อยบาทพอครับลูกปีศาจแดงด่างสวยมาก อันนี้เป็นผู้เฒ่าจันทานะครับ เขาจะเป็นไม้ด่างเหลืองออก ส้มออกชมพูอย่างไม่รู้ จะมีสองต้นในหนึ่งกระถางครับต้นนี้ ผู้เฒ่าจันทานะเอาไปที่สองร้อยห้าสิบบาทพอครับมีสองต้นด้วยนะ อันนี้ซับลุงโลดครับต้นนี้ด่างสวยมากซับลุงโลดเอาไปที่ สามร้อยห้าสิบนะครับซับลุงโลด เบามากนะครับรายนี้ สามร้อยห้าสิบบาทพอครับ อันนี้เป็นบังเกิดเกล้านะครับป้ายมาสวยๆเลยนะบังเกิดเกล้าไม้อยู่กระถางห้านิ้วนะล้นๆแล้วนะครับ บังเกิดเกล้าก็ไปที่สองร้อยห้าสิบครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับ ใบนี้เขาจะมีตำหนิหน่อยนะใบล่างนะครับ ตัวนี้ก็ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับลูกไม้ด่างสวยๆนะ นี่เป็นดาราแผงแยกหน่อนะครับ เอาไปที่ สี่สิบบาทนะครับดาราแผงแยกหน่อเขาก็ ทำท่าด่างอยู่นะเขาแผงมาสวยๆอยู่นะครับโตขึ้นเขาจะออกม่วงๆนะครับดาราชุดนี้ นี่ที่วาราตีนะครับ ที่วาราตีเอาไปที่ห้าสิบบาทครับ อันนี้เป็นซับพูนผลนะครับซับพูนผลก็ไปที่สี่สิบบาทพอซับพูนผล โวเคโนฟูจินะครับต้นนี้ ฟูจิเอาไปที่ ห้าสิบบาทนะครับ นี้จะเป็นบูเบิร์ดนะครับบูเบิร์ดไซส์ใหญ่ๆเลย ตัวนี้ไปที่ สองร้อยห้าสิบพอครับบูเบิร์ดไซส์ใหญ่ๆเลยนะ นพเก้านะครับนพเก้าก็ไปที่สี่สิบบาทนะครับ นี่เป็นสีเลือกงามนะครับสีเลือกงามต้นนี้ อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะเอาไปที่ ห้าสิบบาทนะครับ ซับดียิ่งนะครับไม้ของอาจารย์มงคลนะต้นนี้ก็ไปที่ห้าสิบบาทครับ แดงอันดานะครับนี่ด่างมาสวยมากนะแดงอันดาเอาไปที่ห้าสิบบาทครับแดงอันดา อันนี้เป็น เสือเพ่นนะมีสองใบเป็นไม้เหลืองนะครับ เดี๋ยวไว้ก่อนดีกว่ายังเล็กอยู่ อันนี้เป็น อะไรนะ เทพนาคาด่างนะครับเอาไปที่สี่สิบบาทนะนี่เขาจะด่างประมาณนี้ เทพนาคานะ อันนี้เป็นนกฟีนิกซ์แผงนะครับนี่ แผงมา สวยมากนะต้นนี้นกฟีนิกซ์เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับไม้แผงนะ พรเจ้าสัวแยกหน่อนะครับตัวนี้ก็ไปที่ห้าสิบบาทพอครับพรเจ้าสัวแยกหน่อ อันนี้ก็เป็นใบหอกด่างเหลืองนะครับ ตัวนี้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ เขาจะด่างเหลืองขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีต้นแยกหน่อมาแต่ว่ายังไม่ติดดีเลยยังไม่ได้ขาย นี่แยกหน่อมาชุดเดียวกันนะครับอันนี้เป็นแยกหน่อนี่เป็นชิ้นผ่า <coughs> ก็อันนี้เป็น มณีนารานะครับตัวนี้ก็แยกหน่อเหมือนกันมณีนาราเอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับ รัตนรุ่งเรืองครับด่างสวยๆเลยตัวนี้ก็ไปที่ห้าสิบบาท อันนี้เป็นรุ่งโรจน์นะครับรัตนรุ่งโรจน์ตัวนี้ก็ไปที่ เอาไปที่สี่สิบบาทพอครับรุ่งโรจน์ด่างสวยนะ อันนี้ก็เป็นเจ้าขุนเหมือนกันนะครับ เจ้าขุนต้นนี้ติดด่างน้อยครับเอาไปที่สามสิบบาทพอครับเจ้าขุน อันนี้ก็เป็น รัตนเทพนะครับนี่ด่างสวยๆนะตัวนี้เอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับรัตนเทพ ก็ ศิลาเพชรนะครับต้นนี้ก็ไปที่ เอาไปที่สี่สิบบาทนะครับศิลาเพชร อันนี้เป็น <coughs> ขวัญนครนะครับหนีป้ายมาแล้วนะขวัญนครต้นนี้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวดูต้นนี้ นี่เป็นพญาราหูนะครับไม้อยู่ในกระถางหกนิ้วแล้วนะ ไซส์ใหญ่ตั้งแม่นะครับตัวนี้เอาไปที่ สองร้อยบาทนะครับพญาราหู สิริมงคลดีนะครับเหลือกระถางเดียวนะที่บ้านผมนะครับ ตัวนี้เอาไปที่สองร้อยห้าสิบนะครับสิริมงคลดี อันนี้ก็เป็นลุ่งโลดนะครับ รัตนลุ่งโลด ต้นนี้เอาไปที่เท่าไหร่ดี เอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับด่างสวยๆนะ หลวงตาเมืองครับหลวงตาเมืองไปที่สามสิบบาทพอ ด่างนะครับไม่ใช่ลุ้นด่างนะนี่กระถางละสามสิบนะครับ รัตนเทพแผงนะครับนี่แผงมาสวยๆเลย เอาไปที่หกสิบบาทนะครับรัตนรัตนเทพแผงนะ พัทยานะครับ พัทยาต้นนี้เอาไปที่สี่สิบบาทนะครับ นายท้องเหม็นนะครับนี่กัดสีมาที่สวยก็เอาไปที่สี่สิบบาทนะนายท้องเหม็น นี่นะครับ กระถางละสี่สิบนะ รักเอ่ยครับรักเอ่ยไปที่ห้าสิบบาทนะครับ โชคล่ำซำนะครับ เอาไปที่ห้าสิบบาทนะครับผ่ามาจากแม่พัดเทลนะตัวนี้ ห้าสิบบาท อันนี้ก็ทิวาราตรีนะครับห้าสิบบาท โวเคโนนะครับตัวนี้ติดด่างน้อยนะเอาไปที่สามสิบบาทพอครับโวเคโน อันนี้เป็นเศรษฐีเรือทองแยกหน่อนะ แยกหน่อตัวนี้ก็เอาไปที่ห้าสิบบาทพอครับ อันนี้ก็เป็นทองล้นฟ้านะครับ ด่างมาสวยๆเลยนะมีสองต้นด้วยนะครับด่างทั้งคู่เลยนะทองล้นฟ้าเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะลูกไม้ออกใบกลมๆนะครับ กับด่างขาวๆลูกไม้เมล็ดนะครับต้นนี้ เอาไปที่ สี่สิบบาทพอครับลูกไม้ หลวงพ่อพูนครับไม้อยู่ในกระถางห้านิ้วแล้วนะหลวงพ่อพูน ต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ บัวสวรรค์นะครับป้ายโหดๆเลยต้นนี้อยู่กระถางห้านิ้วนะหนึ่งร้อยบาทนะครับ มาดูตัวอื่นต่อ เปิดตู้แป๊บนึง อันนี้เป็น เอ่อ พรพุทธะนะครับ เหลืองสวยๆเลยนะต้นนี้อยู่กระถางห้านิ้วนะครับ พรพุทธะต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ อันนี้ก็จะเป็นเพชรเมืองคอนนะครับเพชรเมืองคอนเอาไปที่สองร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าขุนนะครับเจ้าขุนอยู่ในกระถางห้านิ้วนะเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับเจ้าขุน อันนี้เป็น ดารานพรัตน์แผงนะครับ เป็นแยกหน่อเนี่ยแล้วตัวนี้ไซส์ตัวโตเลยไปที่สามร้อยบาทนะครับเป็นตัวหน้าเข้มนะ อันนี้เป็นออปติมัสอันนี้เป็นเจนหนึ่งนะ เจนหนึ่งต้นนี้เอาไปที่ สี่ร้อยห้าสิบนะครับ มีเจนสองอยู่ อันนี้ก็จะเป็นซับลุงโลดเหมือนกันครับป้ายมาสวยๆเลย เอาไปที่สามร้อยห้าสิบนะครับซับลุงโลด นี่นะ ป้ายสวยทุกต้นนะครับสามร้อยห้าสิบ มหาชัยนะครับมหาชัยอยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่งนะครับ ต้นนี้เอาไปที่ แปดสิบบาทนะครับมหาชัย อันนี้เป็น พญากุมพี นี่พญากุมพีนะครับเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แดงอันดานะครับไซส์ใหญ่เอาไปที่แปดสิบบาทนะครับ ปีศาจแดงนะครับต้นนี้ ไซส์ใหญ่นะครับเอาไปที่สองร้อยบาท อันนี้ก็จะเป็น ชื่ออะไร อ๋อ ทองสยาม นี่ด่างทองทุกใบนะครับทองสยาม ไม้ไซส์โตแล้วนะครับเอาไปที่ สามร้อยบาทนะครับทองสยาม อันนี้ก็เป็นซับพนมป้ายนะครับ กระถางละหนึ่งร้อยนะครับซับพนมป้าย นี่นะมีสองกระถางนะครับอยู่ในกระถางห้านิ้วนะ นี่เดทินี่ครับไซส์ใหญ่ๆนะกระถางห้านิ้ว เดทินี่เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทพอครับ นี่ก็เป็นใบหอกนะครับใบหอกสวยๆเลยนะต้นนี้ ต้นนี้เอาไปที่ห้าร้อยบาทนะครับใบหอก อันนี้เป็น คาตานะนะครับคาตานะเอาไปที่สามร้อยบาทครับ อันนี้ก็เป็นมอนทะเล่นะครับเป็นไม้ด่างสวยๆนะมอนทะเล่ต้นนี้เอาไปที่ เอาไปที่ห้าร้อยบาทนะครับกระถางละห้าร้อยนะมีสองกระถาง นี่นะครับ เป็นไม้ด่างสวยนะ มอนทะเล่ กระถางละห้าร้อยนะครับ อันนี้เป็น อะไรนะพญาหงส์นะครับพญาหงส์เอาไปที่แปดสิบบาทนะครับไม้กระถางห้านิ้ว อันนี้เป็น YouTube นะครับนี่ เป็นต้นแยกหน่อเลยนะ ไม้ใหม่ครับชื่อ YouTube ต้นนี้ไปที่หนึ่งร้อยบาทพอครับ อันนี้เป็นเพชรลุงปาการนะครับไซส์ นี้หัวแล้วเนาะต้นนี้เพชรลุงปาการเอาไปที่สองร้อยบาทนะครับ นี่อันนี้ก็แดงอันดากระถางห้านิ้วนะ ตัวนี้ไปที่ห้าสิบบาทพอครับกระด่าง ด่างไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ด่างสวยนะครับ ห้าสิบบาทพอ นี่ก็เป็นโวเคโนฟูจินะครับตัวนี้กระถางห้านิ้วไปที่ หนึ่งร้อยบาทนะครับฟูจิ อันนี้จะเป็น ตีศูนย์หนุมานแยกหน่อนะครับ เอาไปกระถางละ ไปกระถางละสองร้อยแล้วกันครับตีศูนย์หนุมานนี่เป็นไม้แยกหน่อด้วยนะ ไม้เขายังขายกันแพงนะครับตีศูนย์ มีสามกระถางนะครับ กระถางละสองร้อยบาทพอครับ มณีล้อมเพชรแยกหน่อนะครับต้นนี้ ไม้แยกหน่อไปที่แปดสิบบาทนะครับ นี่ก็จะเป็นกิตติมาศนะกิตติมาศแยกหน่อนะครับไม้กระถางห้านิ้วนะสวยๆเลยต้นนี้ก็ไปที่หนึ่งร้อยบาทพอนะครับกิตติมาศ นี่ก็เป็นทองล้นฟ้าต้นใหญ่นะ มีหัวแล้วนะครับต้นนี้ เอาไปที่สองร้อยห้าสิบบาทพอนะครับถ้าใครสนใจนะทองล้นฟ้า นี่เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ด่างเหลืองด่างส้มนะต้นนี้เอาไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็จะเป็น ลูก มณีจันทร์นะครับด่างโหดๆเลยต้นนี้ลูกมณีจันทร์เอาไปที่ห้าสิบบาทพอ เศรษฐีเรือทองนะครับตัวนี้เอาไปที่สี่สิบบาทนะครับ โวเคโน่ครับนี่ด่างโหดๆเลยไปที่ห้าสิบบาท นี่ไปกระถางห้าสิบบาทพอครับโวเคโน่ด่างสวยมากนะ นี่ตัวนี้ก็จะโตเขาหน่อยห้าสิบบาทนะครับ นี่เป็น ออปติมัสเจนสองนะครับ ตัวเจนสองเอาไปที่สี่ร้อยนะครับออปติมัส อันนี้ก็จะเป็นหางหงนะครับหางหงเอาไปกระถางละหนึ่งร้อยนะครับ กระถางนี้ด่างน้อยไปที่แปดสิบบาทแล้วกันครับ เลี้ยงโตง่ายนะครับถ้าด่างไม่ด่างประมาณนี้พอ ใหญ่เต็มที่เขาด่างสวยนะหางหงนี่ด่างประมาณนี้กำลังสวยเลยครับ เอากระถางละแปดสิบนะครับสองกระถางนี้ กระถางนี้ด่างเดียวเขาหน่อยเอาไปหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ลูกไม้ด่างแดงด่างดำนะครับเป็นใบหอกนะ เอาไปที่สองร้อยบาทพอครับ เขาจะด่างแดงด่างดำนะเป็นไม้เมล็ดด้วยนะครับตัวนี้ อันนี้จะเป็น โวเคโนแผงด่างขาวนะครับ ตัวนี้ไปที่สี่สิบบาทแล้วกันครับโวเคโนแผง ทองล้นฟ้าด่างสวยๆนะเอาไปกระถางละหนึ่งร้อยนะมีสองกระถางด่างสวย ตัวนี้ก็ด่างสวยครับ ตัวนี้เอาที่แปดสิบบาทพอครับทองล้นฟ้า มณีลักษมีครับตัวนี้เอาไปที่ หกสิบบาทนะครับมณีลักษมี อันนี้ก็สยามนฤมิตนะครับ ตัวนี้ด่างโหดมากเลยนะสยามเอาไปที่สามร้อยบาทนะครับสยามนฤมิต ดู ตัวนี้หน่อย ตัวนี้มี โหยี่สิบสองนาทีแล้วครับเดี๋ยว ฝากล้างหูอมจันทร์ด้วยครับไม้สวยนะล้างหู ไซส์ใหญ่ด้วยครับ ไม้อยู่ในกระถางห้านิ้วนะแต่ว่ากัดลายสวยมากเลย ผมเอากระถางละสี่สิบบาทนะครับล้างหูอมจันทร์ นี่มีเยอะอยู่นะครับ มีเป็นตู้เลย เขาขายกันแพงอยู่นะล้างหูอมจันทร์แต่ว่าของผมมีเยอะนะครับ ก็มีเป็นพันท้ายนรสิงห์นี่นะ พันท้ายก็เอาไปกระถางละ สี่สิบบาทแล้วกันครับลายนี้ นี่นะครับ โตมาก็สวยนะครับพันท้ายนี่ดูต้นแม่กัดสีสวยมากนะครับ ครับก็ วันนี้ก็ ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับก็สนใจต้นไหนโทรหรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า แปด สี่ สาม เก้า สอง นะครับ ก็ขอให้โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะครับในวันสงกรานต์นะครับ ก็ ครับสวัสดีครับ